ลงลง
เอาครับมื้อนี้ก็ได้เลิกได้ย่ามแล้วครับหลังจากไปเลาะมาเบิดมือครับ เสียเบียร์สิขายแมคโครกับไปย่างน้ำเขาครับมื้อนี้ ไปเป็นอันพ่อค้าต่อรองครับ
ไปได้ว่าละทางบ่
ไปได้ วิญญาณเนี่ย
ทางกระตุกว่ะ เคยเห็น คนเริ่มออกพานึกหอยลายอ่ะรุ่นนี้
อืม
เคยเห็นเบิ่งพวกเบิ่งในศูนย์ไหมเห็นมันออกไปส่งไปส่งเห็นหานุ่นนี่สี่หาขั้นแล้ว
เขาเป็น เอฟ ซี มึงหมดแหละ มึงดังแล้วหูบ่
เย้
ถอดกุญแจย่านถอดพ่อใหญ่ขับเด้อจอดไว้ข้างบ้านนี่พี่น้องหวงรถน้ำพ่อใหญ่เลย
โอ้ยเดี๋ยว
แทนพ่อใหญ่มาขับเหรียญ เข้าไปประมาณสามสี่ชั่วโมงอยู่
โอ้ยเลย ไปแต่ว่าได้เที่ยง
เออ
อ้าวไปว่าเดี๋ยวรถคุยก่อน
ไปแล้วครับเดี๋ยว ไถนาให้ใหญ่ครับ ใหญ่ก็รถประมาณสองเมตรนี่แหละครับไถนานี่ น้ำมูเจ้าอยากเบิ่งหยังสับเปลือมันก็บ่มีหยังเนี่ยมันก็เป็นคนมีแขนมีขาคือกันเนี่ย ผมก็บ่เห็นมันมีหยังครับแค่มันมีบ้านหลังใหญ่ส่ำนี้เอง แล้วก็มีรถเก๋งอยู่สองสามคันแล้วปิกอัพคันหนึ่ง เออน้องนุ่นเอ้ยเลือกเอาบ่นี่อย่าตัวอย่าอันนี้มันเด้อนี่ มันรักจริงหวังแต่งเด้อนี่ คำควรหาแต่น้องนุ่นอยู่นี่ คันสับเปลือนี่ เขามีแฟนก็สิได้แอบปลื้มซื่อๆว่าซั่น เบิ่งให้หน้าไหม โอ้ยหน้าบ่มีพ่อเส้นกันจังสิให้ไถให้ไถซื่อๆเนี่ย อืมอืม โอ้เพิ่นว่านเขาแล้วตัวเว้าบาปเพิ่น นี่นะครับให้หน้าซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวสับเปลือสิรูดให้เบิ่ง นี่เบิ่งกันแท้ซ้ำนี่ครับ <laughs> ขาดลอยทั้งกันแท้บัดนี้เอ้า นินจาเต่าเฮาเล่นฝุ่นแล้วบัดนี้ จะได้กับมัดหน้าบัดนี้ เนียนไหมครับเนียนไหม
ไปเอาจนแล้วเลย
ไอ้หนาแห้งหน่อยแห้งเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกหนาครับ ของปลาแล้วของสับเปลือใครเนียนกว่ากันครับนี่คอมเมนต์มาเบิ้งนี่ ถ้าบอกว่าสับเปลือดีกว่านี่ปลาเราบ่ยอมนะครับปลาเราสิไปอักแก่อีกวันนี้ เดี๋ยวปลาเราสิติดลอตเตอรี่ไทย ไถเลยวันนี้ คันว่าดีกว่านี่ปลาเราบ่ยอม อาจารย์ใหญ่แค่ลูกศิษย์บ่ได้ นี่ครับแล้วแล้วครับให้นี่
เดี๋ยวว่าเขาว่าข้า
ไม่ต้องซ้อมดอกไปเลยมันสิขี้ไล่ ให้มันหน่อยแห้ง นี่ซ่อมมันสิได้เล่นได้ประมาณสามเมตรครับ สามเมตรหนากันสิส้นกระแทกก่อน นี่สามเมตรสุดแล้ว <laughs> นี่ครับจำมือเห็ดมันให้หน่อยเลย รวด นี่เราจะได้ประมาณนี้นะครับ เอา จัดไป โอ้ย
เกินเปล่าวะ
ยี่ว่าน้องนุ่นเนี่ยเลยมันยิ้มเหมือนมือเลย เขาบอกน้ำทำนี่เขิน คนดีมักคนดังครับ ทำนี่นะครับประมาณสามเมตรครับ สุดหนาแล้ว โอ้ยเมื่อยแท่นครับ นี่ครับได้ประมาณจัก สองงานห้าสิบบาทครับบิ่งนี้ครับ ค่าไถครับ สามบิ่งไล่หนึ่งยังไม่ได้เลย เอาละครับ นินจาเตาห่อหนาแล้วครับแปลงร่างแล้วครับ
คิดยังบ่ออกเลยว่ามันจะเฮ็ดจั่งใดวะ
กินหอดผู้ใด
บ่ได้คิดฮอดผู้ใดดอก
<laughs> กินหอดเขาก็บอกเขาบอกเขาว่าจังไหน
คิดฮอดนะครับ
กินหอดนะครับ ถึงเขาจะมีไผก็ตาม
โอ้ย บ่ไปเว้าฮอดดอกครับ
อืม
เว้าได้ก็ส่ำเว้าล่ะครับ
อืม เพราะมันบ่ดีพอ
เพราะมันบ่ดีพอ
อืม
เพราะมันหมาวัดเขามันดอกฟ้า
เพราะมันแค่เสือฝ่า เขามันดอกฝ่าครับ
เขาก็บ่มีสิทธิ์เว้าหยังมากมายนำเขาดอกครับ
อืม
ไถนาขี้ร้ายแท้วะ
นั่นน่ะ ใจคอบ่อยู่กับเนื้อกับตัวจังซี่แหละ
มันเป็นกระวนกระวายจั่งใดก็บ่รู้
นี่แหละความหลง มนุษย์เฮา
อืม
อาจารย์ยังปรุงบ่ได้เลยคิดเบิ่งครับขนาดระดับอาจารย์ผีเนี่ยปรุงบ่ได้เรื่องนี้
ปลงได้อยู่
อืม
ว่าแต่อย่ามาเหยาะก็พอนะ
หักขามใจ <laughs> ห้องแผนกใส่ไฟครับ
ถ้าอยู่ซื่อๆนี่บ่มีปัญญาบ่มีปัญหาครับ
อืม
แต่ถ้ามันเริ่มมาเหยาะๆแจ๊ะๆนี่แม่นโลดครับ
คืดนำครับ
คิดนำฮ่อมๆโลดครับ
ถือท้าทายบ่ได้
ถูกท้าทายปั๊บนี่ฮ่อมทันทีเลยนะครับ
อืม
ห้ามเด็ดขาดครับอย่ามาเหยาะครับ
<laughs>
เหยาะนี่มันฮึดโลด
ยังแต่มักหยองนำ
จักเป็นจั่งใดบัดนี้
<laughs>
เจ้าอย่ามาเหยาะข้อยหลายเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ไปหาก็สิไปหาแท้ล่ะ
ข้อยยังแต่ใจง่ายอยู่ <laughs>
อืม มันมักมามันสิยากเด้ เอฟซี
อืม
เอ้ย
มักเขาอีหลีเขาบ่มักเลยยากเลยครับ
ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ก็มักอยู่บ่แม่นว่าบ่มักดอก
อืม อืม
แต่อาจเขาสิมีคนอื่นอยู่ก็บ่จัก
อืม
เราบ่รู้นำเขาดอกเรื่องหมู่นั้น
อืม
ความตื้นหนาบางมันมีส่ำใดเนาะ
อืม
ไผสิไปรู้ เว้าหลายยายห่างไป
คนยังมักทั้งที่บ่เคยเห็นกันบ่เคยรู้จักกัน เห็นเขาแต่ในโลกโซเชียลครับ
อืม
นี่ครับมนุษย์เฮา
เบิ่งแต่ใน YouTube ครับ บ่เคยเห็นหน้ากันจักเที่ยดอก
อืม บ่น้ำห้องให้น้ำพี่น้องเอ้ยแต่ละต้นศาสตร์
เว้าแล้วก็เหลือตนเจ้าของเนาะ
อืม ความรวยมันกินบ่ได้แต่กี้เขาว่าความรอมันกินบ่ได้อันนี้มัน
อืม อืม
รวยแต่บ่รอนี่มันยากเลยนี่
แม่นอยู่ครับ
อืม
ไปหาไสได้น้อ
ไผว่าแค่แค่รวยควยก็เข้าไปครึ่งลำบ่แม่นครับ
อืม อ่าสิแม่นอยู่
อืม
พวกผู้เฒ่าแม่นอยู่
อืม
หาเงินพวกนั้นมันไปหาโดยเฉพาะเนาะ
อืม
พอได้อยู่หมู่นั่น
อันนี้ผู้สาวซ้ำหน่อยเขาก็มีเบิดทุกอย่างครับ
อืม
อ่อนเว้ย ความร้อนผิดปกติ
โทรศัพท์ยังในกระจอกเลย
อู้ตากแดดเนาะ เอาทำนี่นะครับเอาไปเลยสิไถหน้าตัว
บ่มีหยังหลายยังอยู่หนึ่งสองสามสี่สามให้ ให้ซ้ำฝ่ามือนี่แต่ก็ยังใหญ่อยู่ซ้ำนี่ข่อยถือว่าใหญ่อยู่ดอก
หน่อยก็รถไฟกระไถมาแล้ว
น้อยก็รถข่อยก็ไถมาแล้วอันข่อยยกเลิกไปสองงานนั่นถ้าบ่ติดงานศพมันเสร็จข่อยก็สิบห้าไร น้อยกว่าอันผู้เจ้าบ่เคยเห็นอีก จนบ่มีผู้ใดกล้าไปอ่ะข่อย
ค่อยสิไปเบิ่ง
สิไปให้เบิ่งว่าสิไปถ่ายคลิปแหละมันบ่ได้ซ้ำโอ้ยก็เลยอดไปแล้วแต่ผู้ใดไปแต่ว่าถ้ารอได้เขาก็รอครับแต่คิดว่าผมก็สิได้ไปคือเก่าล่ะเขาน่าสิรอคือเก่าเพราะมันบ่มีผู้ใดไป
บ่มีผู้ใดโง่ไปครับเดี๋ยวผมสิฉลาดไปให้เบิ่ง
อืมแล้วผมจะไปเองครับผมยังบ่เคยย้านครับ
เอา ติดตามครับโทรศัพท์ฮ้อนแห้งแล้วครับนี่
โทรศัพท์เอออันอันอันให้หน้าซ้ำนี่บ่ได้ย้านครับรถผ่านมาไงต่ำมันออกเบิดแหละว่าแต่เจ้าของหน้าอย่าไปยืนเบิ่งกับพ่อ ก็สิว่าเออหน้ากูให้หน้ากูบ่เหลียซ้ำเก่านั่น